สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณเบียร์ Channel นะครับ วันนี้ก็พามาส่องแมงดานะครับ แล้วก็ให้อาหารแมงดานะครับ ว่า แมงดานะครับเขากินอะไรนะครับ มาดูอาหารที่เราให้นะครับ ผม
กดแล้ว
นี่นะครับก็จะมีปลาทั้งเป็นทั้งตายนะครับ เอาไปให้เขาเลยนะครับ ผม เราก็จะให้อย่างนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นปลาที่เราหามาตามเนี่ยนะครับ ผมไปใส่ตุ้มมานะครับ ตุ้มกุ้งตุ้มอะไรนะครับ แล้วก็กุ้งด้วยนะครับ ผม แล้วก็เนี่ยครับ เทลงไปอย่างนี้เลยนะครับ ในบ่อ เขาเรียกอะไรบ่อแมงดาของเรานะครับ ผมทั้งตัวเป็นทั้งตัวตายเลยนะครับ ผม อย่างนี้เลยนะครับ นี่แต่เขาก็ยังไม่กินหรอกนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะตกใจอยู่ นะครับ นี่วิธีให้อาหารของเรานะครับ ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ ผม ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ใครที่ มีประสบการณ์นะครับ ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ผม นี่นะครับ แมงดาของเรามีประมาณเกือบ100กว่าตัวครับ ผมเพราะว่าตายไปบ้างนะครับ ผม ตายระหว่างขนส่งนะครับ ผม ก็ ค่อนข้างที่จะดูเหมือนจะเลี้ยงง่ายนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ตอนนี้นะครับ ผม อาจจะมีปัญหาคือเยอะเกินไปหรือเปล่า <laughs> ก็ยังไม่รู้นะครับ ว่ามันกัดกันตายหรือเปล่ายังไม่เห็นนะครับ ผม ก็น้องก็จะขึ้นมาเกาะอยู่แบบนี้เลยนะครับ ผม ก็ขึ้นมานะครับ ก็คือถ้ามันเป็นรูเนี่ยครับ ถ้าเป็นรูนี่สามารถออกได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาบินไป ทั่วเลยครับ บินไปทั่วกรงเลย ก็คือเขา ต้องการเขาจะออกจากตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ของพี่ๆที่เลี้ยงก็ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคนที่เลี้ยงนะครับ ของเราก็จะมีการเลี้ยงแบบนี้นะครับ ผม ก็ซึ่งปกตินะครับ ตอนนี้ก็ได้อาทิตย์ กว่าแล้วนะครับ ก็ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ยังไม่มีการตายเกิดขึ้นนะครับ ผม โอ้โหปลาตัวเบ้อเริ่มเลยก็มี <laughs> นะครับ ก็สัตว์น้ำทุกชนิดนะครับ ผม ก็สามารถเอามาให้เขาได้นะครับ ผม นี่แต่ยังไม่รู้ว่าเขาจะไข่ยังไงนะครับ เพราะว่า อันนี้เป็นการเลี้ยงครั้งแรกของเรานะครับ ก็ศึกษาไปด้วยกันนะครับพี่ ที่ตลาดเขาขายอยู่ที่ตัวละ20นะครับ เวลาทอดนะครับพี่ๆ ตอนนี้นะครับ แมงดาปลดระวางเขาขายกันอยู่ที่ตัวละ10กว่าบาทนะครับ ผม แต่ถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไข่นะครับ ก็จะมีตัวละ50 บาท คู่ละ50ขึ้นไปนะครับผม ส่วนเรายังไม่มีนะครับ ใครที่ถามเข้ามานะครับ ก็คือยังไม่มีนะครับ ก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับผมลองไปหาซื้อเจ้าอื่นก่อนนะครับ เพราะว่าเจ้านี้เพิ่งจะเลี้ยง <laughs> นะครับ ก็สวยงามนะครับ ผมก็อย่าให้อาหารเขามากนะครับ เดี๋ยวน้ำเน่านะครับ ผม ผักก็เป็นผักตบชวานะครับ หรือผักอื่นๆก็สามารถใส่ให้เขาได้นะครับผม บ่อก็ให้ แดดถึงหน่อยนะครับผมเพื่อจะ ให้ผักตบชวาเขามีชีวิตรอดนะครับผม หรือผักอื่นๆให้โดนแดดบ้างนะครับ นี่นะครับผ้า บ่อก็จะเป็นบ่อยางนะครับพี่บ่อยาง ของเราปกตินะครับ แล้วก็ อะไรนะ ไนลอนสีแล้วก็ไนลอน สีฟ้านะครับผม ก็เย็บนะครับติดกันเป็นบ่อคล้ายๆบ่อกบนะครับผมบ่อกบเก่านะครับเอามาเย็บติดกันนะครับ ก็ใครที่สงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับเราก็จะตอบเท่าที่เรารู้นะครับผมก็ใครที่ เลี้ยงอยู่แล้วก็ขอคำแนะนำนะครับวิธีเลี้ยงของเรานะครับ วิธีเลี้ยงแมงดานะครับก็สามารถ พิมพ์เข้ามาได้นะครับผม ที่คุณเบชาแนลนะครับ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ